สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูออนในรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ครูมีวรรณคดีหนึ่งเรื่องที่จะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักค่ะ นั่นก็คือวรรณคดีเรื่องกาพย์พระไชยสุริยานั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องกาพย์พระไชยสุริยากันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูต้องขอขอบคุณ ภาพสวยๆนะคะ PowerPoint สวยๆ อันนี้นะคะ จากของครูของคุณครูพี่จิตินะคะ หรืออาจารย์พีรศักดิ์บริสุทธิ์บัวทิพย์ค่ะ ที่ให้ ข้อมูลนะคะ เอื้ออำนวยในการนำ PowerPoint ครั้งนี้มาสอนให้กับนักเรียนของครูนะคะ วรรณคดีเรื่องกาพย์พระไชยสุริยานะคะ เป็นนิทานเพียงเรื่องเดียวนะคะ ในนิทานของห้าเรื่องของสุนทรภู่ที่ประพันธ์ด้วยกาพย์นะคะนอกนั้นนะคะก็จะใช้กลอนสุภาพในการแต่งทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งนิทานของสุนทรภู่เนี่ยมีด้วยกันห้าเรื่อง นั่นก็คือ นะคะ พระอภัยมณี สิงหไกรภพ ลักษณะวงศ์ แล้วก็โคบุตรค่ะ นะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของกาพย์พระไชยสุริยานั่นเองค่ะ โดยเรื่องนี้สำ สำ สำคัญก็คือแต่งโดยกาพย์นะคะ ที่เหลือเนี่ยจะแต่งด้วยกลอนสุภาพทั้งหมด นะคะ อ่าต่อมาเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาเนี่ยนะคะ ถูกสันนิษฐานว่านะคะ ถูกสันนิษฐานว่าแต่งในสมัยของรัชกาลที่สามหรือสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ ขณะบวชหรือว่าจำพรรษาอยู่ที่วัดนะคะ ในจังหวัดเพชรบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อใช้เป็นหนังสือเรียนสำเร็จสำหรับเด็กนะคะ ที่ท่านเนี่ยเป็นครูผู้สอนนั่นเองค่ะ อย่างข้อสันนิษฐานอย่างที่สองนะคะ ก็คือนะอ่าอันแรกเราบอกว่าแต่งอ่าใช้อยู่ที่วัดใช่ไหมคะ ที่จังหวัดเพชรบุรี อันที่สองนะคะ ข้อสันนิษฐานบอกว่าแต่งเมื่อบวชอยู่ที่วัดเทพธิดารามนะคะ พศหรือว่าพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ค่ะ และข้อสันนิษฐานข้อที่สามนะคะ ในขณะแต่งเนี่ยเป็นฆราวาสและไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีในภายหลังค่ะ นะคะ อันนี้คือข้อสันนิษฐานนะคะ ต่อมาเขาบอกว่ากาพย์พระไชยสุริยานะคะ แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นหนังสือสำหรับเด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยได้หัดอ่านนะคะ หรือเขียนคำที่ตรงตามมาตราตัวสะกดต่างๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะมาดูการนำเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาไปใช้นะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยใช้เป็นหนังสือสอนโดยตรงเลย หรือว่าสองเนี่ยใช้สอดแทรกในหนังสือหลักภาษานะคะ พระยาศรีสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่เนี่ยได้แต่งตำราภาษาไทยขึ้น แล้วก็นำกาพย์เรื่องของพระไชยสุริยาเนี่ยไปแทรกนะคะในเนื้อหาส่วนที่เป็นการอ่านแล้วก็ในการเขียนเรื่องของมาตราตัวสะกดหรือการเขียนสะกดคำนั่นเองค่ะ ซึ่ง หนังสือที่พระยาศรีสุนทรโวหารนะคะได้แต่งขึ้น เป็นตำรานะคะมีด้วยกันทั้งหมดหกเล่มด้วยกันนะคะนั่นก็คือมูลบทบรรพกิจนะคะจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของสระตัวอักษรวรรณยุกต์นะคะแล้วก็จะแทรกเรื่องของกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยเข้าไปเพื่อฝึกในเรื่องของการอ่านออกเสียงนะคะวานินิกรเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของอักษรนำอักษรประโยคนะคะสอนเรื่องอักษรควบกล้ำนะคะแล้วก็การใช้คำบุพบทกับแก่แต่ต่อนะคะแล้วก็สังโยคพิธานกับไวยพจน์พิจารณ์เนี่ยจะสอนเรื่องของคำบาลีสันสกฤตแล้วก็คำพ้องและเล่มสุดท้ายนะคะก็คือเล่มพิสารการันเนี่ยจะสอนในเรื่องของการใช้การันการใช้วรรณยุกต์ตรีวรรณยุกต์จัตวาแล้วก็ในเรื่องของการใช้ไม้ไต่คูค่ะ นะคะอันนี้คือนะคะพระยาศรีสุนทรโวหารนะคะหรือน้อยอาจารยางกูลนะคะผู้แต่ง หนังสือหรือตำราทั้งหกเล่มนะคะแล้วก็ณอันนี้เป็นหน้าตาของสุนทรภู่นะคะที่เป็นผู้แต่งเรื่องกาพย์พระชัยสุริยานะคะถ้าจำง่ายๆก็คือ เรื่องของ กาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยจะถูกสอดแทรกเข้าไปในหนังสือของท่านพระยาศรีสุนทรโวหารหรือน้อยอาจารยางกูลในเล่มที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือเล่มของมูลบทบรรพกิจนั่นเอง นะคะเล่มนี้นะคะ นะ เรื่องกาพย์พระชัยสุริยานะคะแต่งในช่วงในสมัยรัชกาลที่สามถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในหนังสือมูลบทบรรพกิจซึ่งแต่งในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือตรงกับพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบสี่นั่นเองค่ะเอาเรื่องนี้นะคะอยู่ในเล่มนี้นะเด็กๆอย่าเพิ่งงงนะ อ่ะทีนี้เรามาดูจุดเด่นของเรื่องกาพย์พระชัยสุริยากันค่ะว่าเรื่องของกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยสอนอะไรเราบ้างนะคะหนึ่งนะคะสอนหลักภาษาในการอ่านแล้วก็การเขียนสะกดคำตามมาตราตัวสะกดอย่างที่ครูได้เกริ่นไปช่วงต้นแล้วนะคะอันที่สองเนี่ยเขาแต่งเป็นเรื่องราวมีตัวละครมีโครงเรื่องนะคะเป็นในลักษณะของนิทานจึงทำให้เกิดความสนุกสนานอ่านเพลินนะคะอันที่สามเนี่ยนะคะใช้สวดโอเอวิหารรายซึ่งเป็นการสวดแบบทำนองพื้นบ้านนะคะคล้ายๆลักษณะของการอ่านทำนองสนอนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคนที่อ่านทำนองสนอได้ดีพื้นฐานต้องเสียงดีถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นการสวดโอเอวิหารรายถึงแม้ว่านักเรียนจะเสียงไม่ดีแต่นักเรียนก็สามารถที่จะสวดโอเอวิหารรายได้นะคะเพราะว่ามันมีลักษณะทำนองเนี่ยการคล้ายกับเสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในลักษณะของคำประพันธ์ในเรื่องกาพย์พระชัยสุริยากันในกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยนะคะ นะจะมีคำประพันธ์ด้วยกันทั้งสิ้นคือสามชนิดชนิดที่หนึ่งก็คือกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะชนิดที่สองคือกาพย์ฉบังสิบหกและชนิดที่สามคือกาพย์สุรางคนางยี่สิบแปดนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือลักษณะบังคับนะคะของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวใน คาบต่อๆไปเนี่ยครูก็จะมาอธิบายนะคะลักษณะนะคะ คณะฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานีสิบเอ็ดให้นักเรียนฟังนะคะอย่างครบถ้วนนะคะอันนี้เป็นหน้าตาของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ อ่าอันนี้เป็นคำอธิบายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างซึ่งตัวอย่างที่นำมาก็นำมาจากกาพย์พระชัยสุริยานั่นเองค่ะอันนี้เป็นฉันทลักษณ์ของกาพย์ฉบังสิบหกนะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นคำอธิบายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่นำมาจากในเรื่องเหมือนกันค่ะและอันสุดท้ายก็คือกาพย์สุรางคนางยี่สิบแปดนะคะกาพย์สุรางคนางยี่สิบแปดอันนี้เป็นฉันทลักษณ์นักเรียนจะเห็นว่าข้างท้ายอะค่ะไม่ว่าจะเป็นฉบังสิบอ่า กับยานีสิบเอ็ดฉบังสิบหกหรือสุรางคนางยี่สิบแปดตัวเลขด้านท้ายอะนะคะก็จะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกนะคะจำนวนคำนะคะในแต่ในแต่ละบทหรือ ในแต่ละบทนะคะของ ลักษณะของกาพย์นั้นๆเช่นกาพย์สุรางคนางยี่สิบแปดนะคะในในหนึ่งบทนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดยี่สิบแปดคำนะคะ อ่ะทีนี้ ทีนี้นะคะวันนี้ครูจะฝากไว้เท่านี้เป็นการเกริ่นเป็นการเริ่มต้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ประวัติคร่าวๆนะคะของกาพย์พระชัยสุริยานะคะดังนั้นก็มาทวนกันก็คือกาพย์พระชัยสุริยานะคะอันนี้ครูทบทวนความรู้ให้เด็กๆเนาะนะกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยก็จะถูกแต่งขึ้นในสมัยของรัชกาลที่สามหรือสมัยของสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะโดยกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยจะแต่งด้วยคำประพันธ์ทั้งสิ้นคือสามชนิดนะคะนั่นคือหนึ่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด สองฉบังสิบหกและสามคือสุรางคนางยี่สิบแปดนะคะซึ่ง วรรณคดีเรื่องกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยถูกแต่งโดยใครเอ่ย อ่าเก่งมากค่ะถูกแต่งขึ้นโดยสุนทรภู่นั่นเองนะคะหลังจากนั้นเมื่อมาถึงในสมัยของรัชกาลที่ห้ามีการสร้างแบบเรียนหนังสือเรียนหรือตำราเรียนนะคะโดย ท่านน้อยอาจารยางกูลนะท่านก็ได้ ผลิตแบบเรียนออกมาด้วยกันทั้งหมดหกเล่มด้วยกันโดยนำเรื่องกาพย์พระชัยสุริยาเนี่ยไปสอดแทรกอยู่ในหนังสือเรียนหรือตำราเรียนนะคะในเล่มที่หนึ่งนั่นก็คือเล่มของมูลบทบรรพกิจนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เราก็เรียนรู้เรื่องของกาพย์พระชัยสุริยาไปเบื้องต้นนะคะแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเรามาเรียนรู้เนื้อเรื่องเนื้อหากันว่า กาพย์พระชัยสุริยาที่เป็นลักษณะของนิทานที่ทำให้เรียนเพลิดเพลินเนี่ยจะสนุกแค่ไหนนะคะวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คาบหน้าค่ะ เด็กๆบ๊ายบาย